สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก Fintoch นะครับ ทุกๆคนนะครับ ก็นะครับวันนี้นะครับก็มี announcement นะครับ มีคำประกาศนะครับจาก Fintoch เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่านะครับ ไอ ดี Wallet นะครับ Contract Wallet ของ เอฟ ที ซี นะครับ ได้มาอยู่ใน announcement นะครับของ Fintoch เรียบร้อยที่เป็นสไลด์นะครับ เป็นสไลด์ paper ที่อยู่หน้าหน้า home นะครับ
อีกหกร้อยเมตรขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลขยี่สิบสาม
อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเวลานะครับเวลาที่เราจะต้องเตรียมนะครับ ก็ประมาณตีหนึ่งนะครับของคืนนี้ตีหนึ่งคืนนี้นะครับ ก็ประมาณพรุ่งนี้เช้านี่แหละนะครับตีหนึ่งนะครับ ใครอยากจะซื้อนะครับ
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลขยี่สิบสาม
ใครอยากซื้อเอฟทีซีนะครับ เตรียมยู เอส ดี ที ไว้ในกระเป๋าของ Fintoch ของแต่ละคนเลยนะครับ
ขับต่อไปอีกแปดกิโลเมตร
แต่คำถามคือนะครับ ใครจะขาย นะครับ ในตลาดนี้ครับ ใครจะขายนะครับ ตอนนี้นะครับมีข่าวแบบเยอะมากครับ ทั้งที่จีนนะครับ เมื่อกี้ผมก็เพิ่งโทรไปหา เอช คิว ที่สิงคโปร์นะครับ เอช คิว บอกว่าที่จีนมี offer นะครับหนึ่ง เอฟ ที ซี นะครับเขาจะรับซื้อ หนึ่งพัน เหรียญต่อหนึ่ง เอฟ ที ซี นะครับ ใครมีหนึ่ง เอฟ ที ซี บ้างนะครับ ตอนนี้นะครับ อันนี้คือนะครับ Market จีนนะครับ รอซื้อแล้ว แล้วก็ประกาศซื้อแบบนอกกระดานเลยนะครับนะหนึ่ง เอฟ ที ซี เท่ากับ หนึ่งพัน นะครับ ดังนั้นนะครับ ความบ้าคลั่งของราคา เอฟ ที ซี นะครับมาดูในค่ำคืนนี้นะครับ ว่าราคามันจะเท่าไหร่นะครับ ผมเองก็ตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมเองก็มีนะครับ ก็จะหาซื้อเหมือนกันนะครับนะต้องหาซื้อเหมือนกัน เพราะว่าจะต้องเอาไปเก็งกำไรนะครับ ไปเก็บไว้นะครับทำกำไรต่อนะครับ ในราคาที่มันขึ้นมานะครับ เพราะว่าเราซื้อในราคาที่เพิ่งเปิดในค่ำคืนนี้เนาะนะครับ กับ เหรียญที่มันออกมาแค่น้อยนิดนะครับ และไม่รู้ว่าใครนะครับที่ยอมที่จะขาย เพราะว่าตลาดนะครับของ Fintoch เองเนี่ย เอฟ ที ซี เนี่ยนะครับ มันงอกออกมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ สี่ห้า วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ คนที่มี เอฟ ที ซี คือคนที่มี node เท่านั้นเองนะครับ คนที่ไม่มี node เนี่ยไม่มี เอฟ ที ซี นะครับ ดังนั้นหลายๆคนต้องการจ้องที่จะซื้อ เอฟ ที ซี นะครับ เตรียมตัวนะครับ วันนี้ตีหนึ่งคืนนี้นะนะครับ ใครต้องการซื้อเขาดาเลยนะครับ เตรียมไว้เนิ่นๆนะครับ ในส่วนของ ยู เอส ดี ที นะครับ นะโอเคนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ โชคดีครับทุกคนนะครับ contract เลข contract ไม่ต้องไม่ต้องอันนี้แล้วนะครับ ไม่ต้องไปเอา contract อื่นเลยนะครับ เพราะว่าเขาประกาศแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่ารอให้ประกาศจากบริษัทนะครับ อย่าไปเอาใน Coin Market Cap อย่าไปเอาใน Pancake Swap ก่อนหน้านี้นะครับ เพราะมันเป็นเหรียญที่เป็นเป็น contract wallet ที่เอ่อเขาเรียกว่าโจรนะครับ หรือนะคนที่ฉวยโอกาสนะฮะที่จะเอา ยู เอส ดี ที ของเราไปนะครับเนาะโอเคนะครับดังนั้นคืนนี้นะครับต้องการ ยู เอส ดี ที เอ่อต้องการ เอฟ ที ซี เตรียม ยู เอส ดี ที ไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเราจะทำการซื้อขายเป็นวันแรก และมาดูราคากันนะครับ ว่าพรุ่งนี้ราคาจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับเนาะ สำหรับทุกคนนะครับ สวัสดีครับสลามอะลัยกุมครับ